คนไม่ชอบ ยังไม่ร้องเหรอ เอาให้หัวเราะคอหายไปข้างนึง เอาให้หาไปข้างนึงขึ้นมา น้องพี่ขอเชิญไปหนึ่งลูกขึ้นมา ขึ้นมาไม่ต้องอายลงมาเร็ว เชิญครับผมไปนะ ไม่ต้องอาย ชื่อน้องอะไรลูก น้องหงมากับใครครับ อายุเท่าไหร่ครับ20ถามตรงๆห้ามโกหก
ว่า
โดนได้ยังครับ
โดนอะไร
ผู้หญิงที่ถามแสดงว่าเคยลงสวนนะฮะ เอางี้เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูหนูดูตัวอย่างพี่ เดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วเล่นตามพี่ยืนดูตรงนี้ลูกยืนดู ผัวมาตามเมียกลับบ้าน เน่งเป็นผัวผมเป็นเมียดูตัวอย่างพี่
หนูเป็นตัวนี้นะ
น้องโหนะลูกนะโอเคลูกที่ไหนลูก แค่โซฟอนบอก ป้า ไม่อยู่กรุงเทพโดนหรอ
โดนอะไรไป
โดน
โดนแล้วจ้า
โดนนั่นเหรอบอ โดนนั่นเหรอบอ
โดนแค่บอ
ดูตัวอย่างน้องโหดูตัวอย่างที่รู้นะผัวมาตามเมียกลับบ้าน action
อีบอล
ว่าไงครับผัวขา
กูมาตามมึงกลับบ้านมึงจะกลับหรือไม่กลับ
ไม่ค่ะเป็นตายก็ไม่ค่ะ
ไม่กลับมึงโดนตบ
ที่ตบเมียเลยมีตัวแล้วค่ะ
อีชั่ว อีเลว ซบ
อ่ะนะผม ยืนลุยลงไม่ต้องเขินพี่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเขินหรอกเขินนี่อย่างเวลาสี่คนเห็นเขินเลย เวลาสี่โอ้ยแสบไอ้แสบแสบ โอ้ยหมดไหล ป้าระเบียบว่าทาสี ลุยพี่อยู่นี่พี่อยู่เนี่ยยืนถือไมค์ อย่าพูด ตามพี่ ลุย
อีหง
ว่าไงหัวล้าน
ไอ เดี๋ยวกูจะเอาหัวไถมึง
อีกทีนึง
อีหง
ว่าไงครับหัวขา
ว่าไงคะผัวขา
เสียงเข้าด้วยว่าไงครับหัวขา
ว่าไงคะผัวขา
เฮ้ย
กูมาตามไปกินส้มตำไปอยู่ไหน
คนตามไหนครับ ตามเมย์ลูก
กูมาตามมึงกลับบ้านมึงจะกลับหรือไม่กลับ
ไหน
ไม่กลับ
ไหนกับไหน ไหนกับไหน
เป็นใจอะไรดีไหมกลับ
ต้องมีท่าเลยสิ
มีท่าไหม
ไหม ไม่ได้แล้วหรือไหม โอเค ลุย พวกกล้าไหนแล้วว่าพี่เลย ลุย
กูมาตามมึงกลับบ้านมึงจะกลับหรือไม่กลับ
ไหม
ไม่กลับ
เอวเอว
ตายแล้วกับไหม
เอวเอว
ไม่ตายแล้วหรือไม่ตายแล้วจริง ลูกสาวตีกับลูก อะไรนะ
บอล
ฮะ
เดี๋ยวต้องผิดอีกทีตีข้างหน้าเลย
ลุยลูก
กูมาตามมึงกลับบ้านเนี่ยมึงจะกลับหรือไม่กลับ
ไหม
ไม่กลับ
เป็นตายแล้วกับไหม
เป็นใจแล้วดีไงก็ไม่กลับ
เฮ้
เอาไม่กลับมึงโดนตบ
จะตอบเมียเลย
อย่าบอกเมียเลย
ไม่กลัวแล้วค่ะ
เมียกลัวแล้วค่ะ
อีชั่ว
เราตอบก็ยืนเฉยเหรอ เพื่อนโดนตบอ่ะ เข้าใจไหมคะโอเคจ้าแล้วเดี๋ยวห้าสี่ลุยลูก ลุย
อีชั่ว
เออ
อีเลว วัดซับ
พี่โดนตบแล้วโดนเตาเหรอ ร้องนั่งมีอารมณ์เหลือเกินเอาอย่างนี้ไม่ถนัดใช่ไหม
ไม่ถนัด
ไปเป็นผัว ไปเป็นผัว
เอาแล้วใครเป็นเมีย
หนูเป็นเมีย ไปเป็นผัวไปเป็นผัว ไป หนูเป็นผัว พี่เป็นเมีย โอเค
เมาด้วยทำท่าเมาก่อน
ไอ้ที่ยืนธรรมดาก็ลำบากเลยเนี่ย
หน้าไป
มา action
ไอ้บอล
เนี่ย
ที่อย่างนี้มึงกล้าไง ดีมาก
เป็นผู้หญิงอีวัน
อีวัน
ว่าไงครับผัวขา
มาตามกับเมีย
แบบเมีย
จำเพี้ยนจะบอก
แปลว่าบ้านนั่นแหละ
อ๋อเหรอ มา อีกเถอะ นี่ผมไม่ได้เข้าสระบุรีเลยเนี่ย
กูมาตามมึงกลับเฮียน มึงสิกลับกูบ่กลับ
ไอ้ก็กะเป็นจังไหนก็บอกกะ
ไม่กลับมึงโดน
กินตบไปเลยไม่กลัวแล้วค่ะ
เว้ย อีชั่ว อีแม่ อีช้างเนี่ย
เมื่อกี้ไม่บอกมันมีเหรอ
น้องพูดไม่ชัดน้องบอกจะชวนไปกินลาบเป็ดหรือเปล่า
กีฬาเป็ดไอ้สัตว์ไม่มีปอปลาเลยเมื่อกี้ เอางี้ดีกว่าถ้าให้ตบจริงๆให้ตบจริงๆกล้าไหมให้ตบแบบเต็มมือเลยกล้าไหม ให้ตบ ตบเลยจริงๆไม่ต้องยั้ง กล้าไหม
กล้าค่ะ
ตบแบบเต็มมือเต็มแก้มเลยนะห้ามยั้งนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคตบไอ้หนึ่งมายืน
ไม่ใช่บอลเหรอ
เดี๋ยวผมไปพูดกับเอง คุณจะโสใช่ไหม
อันจ้า
พูดภาษาบ้านหนูเลยพูดตามพี่ ไอ้เน่ง พูดเป็นภาษาบ้านเลยไอ้เน่งพูดตามพี่ไอ้เน่ง
บักเมง
มึงจะกลับยโสไหม
มึงสิกลับยโสบ่
มึงจำได้ไหม
มึงจำได้บ่
มึงจือ มึงจือเดี๋ยวรอ
ปกติตามภาษาบ้านหนูพูดยังไง เจอเอาบ้านเราแอบเพราะอยู่เมืองไทยพูดอีสานไม่แข็งแรงเชียว มึงจำได้ไหม
มึงเจอได้บ่
มึงจำได้ไหม
มึงเจอได้บ่
ทำไม
เป็นหยัง
แปล
แปลว่าทำไม
อ๋อเหรอ โอ้ ทำไม ทำไม
เป็นหยัง
ทำไมทำไมทำไม
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
มึงถึงจำกูไม่ได้ มึงถึงจำกูไม่ได้
มึงก็จำกูบ่ได้
สมัยก่อน
สมัยก่อน
มึงอยู่กับกูที่บ้านนอก
อยู่กับกูที่บ้านนอก
มึงอยากกินอะไร
มึงอยากกินหยัง
ที่อีหยังนี่คืออะไร
อีหยังก็อะไร
อ๋อมึงอยากกินอะไร
มึงอยากกินหยัง
กูก็หาให้มึงกิน
กูก็หาให้มึงกิน
มึงอยากกินจิ้งจอก
อยากกินน้ำแก่
เนื้อมันเยอะกว่าจิ้งจกนั่นเองเลี้ยงข้าวเป็นบ่ มึงอยากกินอะไร
ไม่อยากกินไม่อยาก
ไม่ว่าจะเป็นจิ้งจก
ว่าจะเป็นที่เที่ยว
อี
คางคก
เลี้ยงค่ะ
คางคกนี่แหละ
ที่ข้าง
อ๋อคางคกที่ข้าง
แน่ ที่ข้าง
อ๋อที่
มึงอยากกินที่คางคก มึงอยากกินคางคก
ไม่อยากกินเลี้ยงค่ะ
กูก็หาให้มึงกิน
กูก็หาให้มึงกิน
มึงแดกของไทยๆมั้งนะ ที่เกี้ยงหรือที่ข้าง
มึงลืมแล้วใช่ไหม
มึงลืมเลยมั้
มึงลืมควายที่เราเคยเลี้ยงด้วยกัน
มึงลืมควายหรือควายเลี้ยง
เรามีควายอยู่สองตัว
เขามีควายอยู่สองตัว
พี่มีตัวหนึ่ง
ไอ้มีตัวหนึ่ง
ฉันมีควายตัวหนึ่ง
น้องมีตัวหนึ่ง
น้องมีน้องฉันมีควายตัวหนึ่ง
น้องมีตัวหนึ่ง
ฉันมีควายตัวหนึ่ง
น้องมีควายตัวหนึ่ง
นี่เรียกใส่ถ่าน
พอพี่ไม่อยู่
ย่าไอ้ก็อยู่
ฉันต้องจูงควาย
น้องก็ต้องจูงควาย
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
ฉันต้องเอาน้
น้องบอกเอาน้ำ
ำล้างไปที่หัวควาย
ล้างไปที่หัวควาย
พอน้ำโดนหัวควาย
พอน้ำถือหัวควาย
หัวควายมันสดชื่น
หัวควายมันสดชื่น
พอหลังจากนั้น
พอหลังจากนั้น
ฉันค่อยๆบรรจงเอาสบู่เทที่หัวควาย
น้องค่อยๆเอาสบู่ ถูหัวควาย
ฉันเอามือถูเท่าไหร่มันก็ไม่สะอาด
น้องเอามือถูสะอาดก็ว่าสะอาด
ฉันจึงต้องเอาแปรงทองเหลืองขัดที่หัวควาย
น้องก็ได้เอาแปรงทองเหลืองขัดหัวควาย
พอเดี๋ยวมันถลอก อะไรถลอกหัวควายตกลงพี่จะกลับหรือไม่กลับ
ว่าไอ้กลับเพื่อนมึงเนี่ย
จะกลับหรือไม่กลับ
สิเมื่อหรือเมื่อ
ไม่กลับกูตบ
เขาเมื่อน้องตก
เออสิวะ เออสิวะถลักข้างไหนลูกถลักข้างไหนถลักข้างไหนตก ถลักข้างไหนโอเค พี่ถือให้คุกเข่าอ้อนวอน คุกเข่า มึงไม่กลับใช่ไหม
มึงบอกกลับเป็นบอก
แต่เออสิวะ คนอย่างมึง
คนคือมึง
ไอ้หน้าหัวควาย
ด้วย
เดี๋ยวมึงยังไม่เอาควายกลับคอกอีกเลย เต็มเวทีไปหมดแล้ว
และด้วยความโมโหใช้มือซ้าย จิกหัวมือซ้ายกระชากผม มือซ้ายจิกกระชากลุย ไม่ต้องกลัวลุยลงการแสดงมือซ้ายจิกกระชากหัว
กระชากมันอย่างนี้ถ้าทำขยุ่มอย่างนี้มันไม่ใช่หัว มันเหมือนตอนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย กระชาก
มือซ้ายจิกกระชาก มือขวา ตบ หนูผมตบเลยการแสดงไม่ต้องกลัวเจ็บนี่ดูนี่ดูนี่ มือซ้ายจิก มือขวา ตบ มือซ้าย มือซ้ายจิก มือขวา โอเคเอาจริง
เอาจริงนะเมื่อกี้
สอง
โอ้โห
โอเคเก่งมากขึ้นมาแล้วมาบ้านอยู่ไหนลูก บ้านอยู่ไหน
อยู่อำเภอเลิงค่ะ
ไม่ใช่ที่อยู่แถวนี้สิ รู้ว่าอยู่ยโสมาอยู่แถวนี้อยู่แถวไหนลูก
อยู่ซอย39ค่ะ
ซอย39อยู่กับใครครับ
อยู่กับป้าค่ะ
แล้วมาทำอะไรที่วัดหลวงพ่อศรีลูก ทำอะไรครับ
เที่ยวมา
ทำนี่มาทำอะไร
มาเที่ยวค่ะ
มาเที่ยว อยากได้เงินจากพี่เท่าไหร่พูดมาเลยอยากได้เท่าไหร่พูดมา เท่าไหร่พูดมาเลยอยากได้เท่าไหร่ถือว่าหนูเก่งและกล้า
1,000ค่ะ
พูดดังๆอยากได้เท่าไหร่
1,000ค่ะ
1,000พอไหม
ไม่พอ
ไม่กลัวพอให้มึงไหม นี่ในมือกูดูนี่ไม่ถึงเลยเนี่ย เท่าไหร่1,000ไม่ใช่ปัญหาถือว่าหนูกล้าขอพี่กล้าให้ 1,000 บาท